ธรณีพิบัติภัยที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และไม่อาจคาดการได้ ฆ่าชีวิตไปกว่า สี่ร้อย ศพ บ้านเรือนเสียหาย เส้นทางคมนาคมถูกตัดขาด มูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาท เมื่อย้อนไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหตุการณ์ดินโคลนถล่มที่สะเทือนใจครั้งประวัติศาสตร์ เกิดขึ้นที่บ้านกระทูลเหนือ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากอิทธิพลของพายุดีเพรสชัน ทำให้ฝนตกต่อเนื่อง สามถึงสี่ วัน ส่งผลให้พื้นดินและเชิงเขาที่ชาวบ้านปลูกยางพารา ขาดความสามารถในการอุ้มน้ำ และต้านแรงดึงดูดของโลกไว้ไม่ได้ เมื่อเกิดฝนตกระลอกใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ส่งผลให้ดินบางส่วนได้พังทลาย ต้นไม้ไหลทับถมบ้านเรือนเพียงไม่กี่นาที และถูกทำลายในพริบตา พื้นที่ทางการเกษตรเสียหาย หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บประมาณ สองร้อยสามสิบ คน มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนไทย ได้ตระหนักถึงภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และยากที่จะป้องกัน แต่หากเข้าใจกระบวนการและปัจจัยที่ทำให้เกิดดินถล่ม รวมทั้งสัญญาณเตือนภัยตามธรรมชาติ ที่อาจสังเกตได้ก่อนเกิดเหตุดินถล่มแล้ว จะสามารถเตรียมพร้อมรับมือและลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ ดินถล่มคือการเคลื่อนที่ของมวลหิน ดิน และทราย ลงมาตามความลาดชัน ด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงโลกอย่างรวดเร็ว โดยอาศัยตัวกลางระหว่างพัดพา เช่น น้ำ ลม หรือธารน้ำแข็ง ซึ่งตัวกลางเหล่านี้จะเป็นแรงเสริมการเคลื่อนตัวของมวลดินและหิน โดยส่วนใหญ่การเกิดดินถล่ม มักเกิดขึ้นหลังจากน้ำป่าไหลหลาก หรือหลังจากเกิดพายุฝนตกหนักรุนแรงต่อเนื่อง ทำให้น้ำซึมลงไปในดินอย่างรวดเร็ว และประสิทธิภาพในการอุ้มน้ำของดินลดลง เพราะดินเกิดการอิ่มตัวจากน้ำในดินที่มีปริมาณมาก ขณะเดียวกันระดับน้ำใต้ผิวดินที่สูงขึ้นจะไหลภายในช่องว่างระหว่างดินลงไปตามความลาดชัน เมื่อความชันเปลี่ยนไป ก็จะเกิดเป็นน้ำผุด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่มีการเลื่อนไหลของดิน ลักษณะของพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติดินถล่ม โดยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ตามลาดเชิงเขา หรือพื้นที่ลุ่มที่อยู่ติดกับภูเขาซึ่งมีการพังทลายของดินสูงหรือบริเวณแหล่งต้นน้ำที่มีอัตราการทำลายป่าไม้สูง นอกจากนั้นในบางพื้นที่อาจเป็นบริเวณภูเขาหรือหน้าผาที่เป็นหินผุพังง่ายซึ่งมักก่อให้เกิดชั้นดินหนา ตามลักษณะดังกล่าวพบว่า ห้าสิบเอ็ด จังหวัดในประเทศไทย มีลักษณะเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อดินถล่มกระจายอยู่ในทุกภาคของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน ทั้งเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และแม่ฮ่องสอน เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดดินถล่ม เมื่อมีปริมาณฝนมากกว่า หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย มิลลิเมตร เพราะในทุกอำเภอของพื้นที่ภาคเหนือตอนบน หน้าดินจะขาดรากไม้ยึดเหนี่ยว และพื้นที่มีความลาดเอียงมากกว่า สามสิบ องศา ดังนั้น หากท่านอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ควรปฏิบัติตามแนวทางป้องกันภัยจากดินถล่มดังนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสร้างที่อยู่อาศัยอยู่ในบริเวณที่เคยมีเหตุการณ์ดินถล่ม หรือบริเวณหุบเขา พื้นที่มีความลาดชันสูง พื้นที่ลาบลุ่มแอ่งกระทะ พื้นที่ร่องน้ำ และพื้นที่ถมดินใหม่ที่มีความลาดชัน สอง หากท่านอยู่ในพื้นที่บริเวณอันตราย ให้สำรวจพื้นที่โดยรอบ เพื่อเตรียมการหนีภัย สาม ควรปลูกพืชยึดหน้าดินบริเวณเชิงเขา และพื้นที่ลาดชัน เพื่อลดความเสี่ยงของแผ่นดินถล่ม สี่ สังเกตอากาศหากฝนตกหนัก ควรอพยพไปสู่พื้นที่ปลอดภัยโดยเร็ว ห้า สังเกตพื้นที่รอบที่อยู่อาศัย หากพบสิ่งบอกเหตุที่มีโอกาสเกิดดินถล่ม ให้แจ้งหน่วยรับผิดชอบดำเนินการแก้ไขโดยเร็ว ซึ่งสัญญาณบอกเหตุภัยดินถล่มสังเกตได้ดังนี้ มีฝนตกหนักต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อวัน ระดับน้ำในห้วยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำในลำห้วยมีสีแดงขุ่นจากตะกอนที่ไหลมาตามลาดเขา มีเสียงดัง อื้ออึง ผิดปกติดังมาจากภูเขาและลำห้วย น้ำท่วมหมู่บ้านและเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว หากสัญญาณเตือนภัยตามธรรมชาติดังกล่าวเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ควรปฏิบัติเพื่อป้องกันอันตรายจากดินถล่มคือ หนึ่ง การรีบแจ้งเตือนภัยให้ทุกคนในหมู่บ้านทราบอย่างรวดเร็ว และอพยพขึ้นไปอยู่บนที่สูง สอง ถ้าหากพลัดตกลงไปในกระแสน้ำ ให้หาต้นไม้ใหญ่เกาะเอาไว้ สาม ห้ามว่ายน้ำหนี เพราะอาจโดนซากต้นไม้หรือก้อนหินที่ไหลมากับโคลนกระแทกจนเสียชีวิตได้ ภัยพิบัติธรรมชาติ รู้ทัน รับมือได้